สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ Honda CB 500X นะครับก็มาติดตั้งเป็นชุดปี๊บข้าง GS ADV นี่ซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าได้สั่งชุด rack ท้ายพร้อม rack ข้าง เป็นเซตของเขาเลยนะครับ ชุด rack ท้าย แล้วก็ rack ข้าง GS ADV จะเป็นงานสแตนเลสนะครับ วิธีในการยึดก็คือนี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นค้ำล่าง ค้ำล่างเขาจะมายึดกับ rack ข้างนะครับ นี่แล้วก็จะมายึดด้านท้ายนี่จุดหนึ่ง เป็นการรับน้ำหนักนะครับ ลงมาที่ rack ข้างด้วย แล้วก็มีคานค้ำตัวด้านบนนี้นะครับ จะเป็นชุด rack เข้าไปยึดกับใต้เบาะอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นชุดของ rack ข้าง ซึ่งจะเข้าไปจับกับใต้เบาะแล้วก็ชุด rack ท้าย rack ท้ายเขาจะมาจับกับ rack ข้างอีกทีหนึ่งนะครับ ทำให้มือจับตัวนี้ไม่ต้องถอดออกนะครับ สามารถใส่ได้เลยตรงรุ่นเลย ไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นค้ำขับพักเท้าตัวหน้า แล้วเขาก็จะมีนี่ มีบูทตรงพักเท้าด้านหน้าให้อีกชุดหนึ่งนะครับสองจุดนี้ก็จะใช้น็อตเดิมได้นะครับ ชุดปี๊บ GS ADV สามารถเปิดได้ทั้งหน้าแล้วก็หลัง ระบบล็อก เป็นแบบสไลด์ล็อกเข้าไปนะครับ สไลด์ลงจากด้านบนล็อกนะ เปิดปิดง่ายใช้งานง่ายนะครับ แต่ GS ADV ก็แนะนำจุดนี้นะครับ ล็อกทิ้งไว้ตลอดนะ เดี๋ยวเผื่อไปตกหลุมไปกระแทกแรงๆ แล้วมันอาจจะมีหลุดได้ ดูด้านในกันนะครับ ด้านในตัวนี้ก็จะมีถุง ข้างบนจะเป็นถุงใส่ของให้นะ ข้างล่างก็จะเป็นนี่ inner ด้านในเหมือนกัน สายก็เป็นสายสลิงนะครับ สามารถเปิดได้ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะ อันนี้เป็นชุด rack นะครับ ยึดตรงนี้2จุด แล้วก็ลงมายึดกับ ตัวค้ำด้านหลังนะครับ เปิดปิดก็เกี่ยวเพียงแค่เกี่ยวแล้วก็ปลดล็อกนะครับ แต่ตัวล็อกพวกนี้มันจะแข็งๆหน่อยนะปึ๊บ นี่ ตัวท้ายจะเป็นปี๊บ45 ลิตรมานะครับ อันนี้ลูกค้าวิ่งมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับผม ก็ เขาติดปี๊บท้ายมาแล้วแต่ rack ท้ายเขาบอกว่าไม่ชอบ อยากได้ชุดข้างที่เป็น rack ตัวเดียวกัน มันก็จะเป็น rack รวมไปเลยนะครับ แข็งแรงแน่นอนรับประกันเลยครับ ไปแบกของหนักๆไม่ต้องกลัวหักครับผม เพราะว่า rack ที่เขามีค้ำด้านท้ายเนี่ย มันเป็นตัวกระจาย การรับน้ำหนักได้ดีเลยนะ สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับ CB 500X มีทั้งชุดปี๊บแล้วก็ปีใหม่ปีเก่ามีครบเลยนะครับ หรือจะเป็นพวกกล่องท้ายกล่องพลาสติกทางร้านก็มีนะ ขอบคุณครับ